น้องก้า พ่อกับแม่กลับกรุงเทพแล้วนะครับ
แม่จะไปกรุงเทพแล้วไปด้วยไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
ไปกรุงเทพกับแม่ว่าไหม
ไปกรุงเทพไหมหรือจะอยู่กับยาย
หรือจะอยู่กับยายศรี
กับยายป้าโอ้
หนอ
อยู่กับยายป้าโอ้ยด้วย
พูดใหม่ชี้แน่ใจนะ แน่ใจนะ
ลูกบอลอ่ะ
ครับ
โป้ โป้เอ็นคิว
ว้าว
โป้
ว้าว
นะพ่อเก่งฟังสิเขาบอกว่าเขาจะอยู่กับยายกับป้าโอ้ ไหนบอกพ่อเก่งสิ
ครับยืนอยู่เฉยๆเงียบไปครับ
น้องจะอยู่กับใครบอกพ่อเก่งสิ
ปู
ไปกรุงเทพกับพ่อเจ๋งไหมหรือจะอยู่กับยาย
น หนูกับยายป้าอ้อ
นะอย่างนั้นพ่อไปทำงานแล้ว
บ๊ายบาย
จุ๊บกันจุ๊บกัน
กอง
ครับ
จุ๊บพ่อก่อน
พ่อก่อน
ไหนจุ๊บกันเดี๋ยวพ่อไปทำงานกัน
น้องกล้าจุ๊บพ่อด้วย
เหนื่อยไหม
น้องกล้าจุ๊บพ่อด้วย
หนวดหนวด จุ๊บพ่อน้องไปจุ๊บพ่อ จุ๊บแม่ก็ได้มาแม่จะไปแล้วจุ๊บแม่หน่อย
จุ๊บแม่กัน
จุ๊บแม่หน่อยแม่จะไปแล้ว
จุ๊บแม่ก่อน แม่จุ๊บน้องด้วยสิแม่จุ๊บน้องด้วย เร็วๆแม่ยังไม่จุ๊บน้องเลย แม่จุ๊บน้องเลย จุ๊บหอมด้วยหอมด้วย
ทีนี้ไปจุ๊บพ่อก่อน
มากอดกันก่อน
จุ๊บพ่อ
กอดกันกอดกัน
จุ๊บพ่อจุ๊บสิ จุ๊บพ่อจริงสิ
อ่ะ งงงงำงำ
เพิ่นยัน
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายยาย
เอ้า
บ๊ายบายพ่อเก่ง
อยากไปบายพ่อ
อยากไม่ไหวพ่อเก่ง
บ๊ายบายพ่อเก่ง
เก่ง
ครับบ๊ายบาย
เนาะ
รถ
ครับ รถสีแดง โอ้รถสีแดงใส่ตะกร้านี่เลย
อุ้ยเกือบตก
เป็นไงล่ะกลัวลูกร้องไห้ลูกบอกบายบายพ่อเก่ง
ลูกบอลอ่ะ
ลูกบอลเยอะเลย
ไปจริงแล้วนะ แล้วแม่โทรหาใหม่นะ
โอเคครับ พูดสิ โอเคกับแม่อ้อสิ
ตอนขับรถกลับตอนกลางคืนนะยาย อยากกลับกรุงเทพ
โอ้
อยากกลับบ้านกรุงเทพ
เพิ่นมาทำให้น้ำยายวะให้หายายวะ
ถามหาแต่ว่าอยากกลับกรุงเทพถามหา
ตอนชีไปไหมอ่ะ
ยายสีสิบายยายบอกกัน
อย่าลืมลูกอมด้วยเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นนั้นมันละลาย
ว้าว
ครับ
หรือว่าเอาไว้ในบ้านก็ได้
ไปจริงแหละ
เอาไปใส่เข้าตู้เย็น
ไปจริงแหละ
ไม่ต้องตู้เย็นก็ได้เอาไว้ในบ้านเลย
ย่ำเย็นก็จะดี
นี่แหละเอาไว้นี่มันไม่นั่นหรอก
ตัวเองถือหน่อย ถือหน่อย
อากาศก็ไม่นั่นเท่าไหร่
ถือนะ ถือให้หน่อย
ไม่
มาแม่กอดก่อน แม่จะขึ้นรถแล้วแม่ตามรถปื้นๆแล้ว น้องครับ น้องครับ มากอดกันก่อน
ไปก่อนแม่ก่อน
กอดกันก่อนวางอันนี้ก่อนวางก่อน
ได้อยาก
เอาขึ้นรถด้วยดีกว่า
ตุ๊กเกอร์
เอาน้องขึ้นรถด้วยดีกว่า
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
โยกโยก
อยากอยู่นี่เหรอครับ
โยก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 เข้า
อยากอยู่กับใคร
อยากปะ
ป้าอ้อเหรอ
อยากปะอ้อ
มา
อยากนั่งอยากปะอ้อ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนั่งรถกับป้าอ้อครับ
ตุ๊กเกอร์อยากเอาตุ๊กเกอร์อยาก
ครับ
แล้วแม่โทรหาใหม่อึ๊บ
อ่ะสวัสดีครับพ่อกับแม่ก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนจะได้ขี่รถเดี๋ยวสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเก่งด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เอ้า
สวัสดีครับ <laughs> ผมจะคิดถึงนะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อเอง
ครับผมจะคิดถึงนะครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวโทรหาใหม่นะ
บ๊ายบายทำท่าบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
ทำท่าบ๊ายบายด้วยครับส่งจุ๊บด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บให้แม่ก่อน
บอกรักแม่อ้อยัง รักนะครับแม่อ้อครับ
เอา
เอาแค่ไหน
บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวพ่อไปละ
มองหน้าพ่อเก่งยัง
ไปขับรถบึ้นๆกัน
มองหน้าพ่อเก่งยัง ยิ้มได้ด้วย
เฮ้ยคิดยังไงคิดยังไง
บอกพ่ออย่าร้องนะ บอกพ่อเก่งสิอย่าร้องนะ
คิดยังไง
น้องบอกพ่อเก่งก่อนพ่อเก่งอย่าร้องนะ บอกพ่อเร็ว พ่อเก่งอย่าร้องไห้นะครับเดี๋ยวน้องเปิดเทอมแล้วน้องไปครับ
บอกพ่อเก่งยังครับ จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะอย่าร้องไห้นะคะ
ชิว
พ่อเก่งอย่าร้องไห้นะคะบอก
จะไปขับรถอีกแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ส่งจุ๊บด้วย
เดี๋ยวพ่อสตาร์ทรถกัน
ไปได้นะคะเดินทางปลอดภัยครับ
หาไหม เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปพ่อเก่งร้องไห้มาให้ดูนะ โอเคไหม
พ่อเก่งไม่ต้องร้องนะ
<laughs>
บอกแรงๆ
บอกพ่อเก่งไม่ต้องร้องนะ
ดังๆพ่อเก่งไม่ได้ยิน
บอกพ่อเก่งไม่ต้องร้องนะ
น้องก้าจะเป็นเด็กดีครับ
พ่อมาแล้วบอกพ่อพ่อมาแล้วบอกพ่อเร็ว
บอกสิ บอกพ่อเก่งเมื่อกี้พ่อไม่ได้ยิน
เมื่อกี้พ่อไม่ได้ยินพูดว่าไง
ตามพ่อไปทำงานกัน
พ่อเก่งอย่าร้องนะ
จิ๊บ
บอกพ่อเก่งแล้วพ่อเก่งไม่ต้องร้องไห้นะ
ไป
พ่อเก่งไม่ต้องร้องไห้นะ
นะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวมันไม่ชอบให้จับ
พ่อเก่งไม่ร้องไห้นะ
ครับ
สัญญากับลูกสิลูกบอกแล้วอะ
ครับผม น้องก้าอย่าร้องไห้นะครับ
พ่อเก่งไม่ต้อง
ไปจะไปแล้วนี่ไป
ร้องไห้นะ
พ่อเดี๋ยวสวัสดีครับ ยายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีพี่
บ๊ายบายครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ลิซ่า
คร
บ๊าย
เดินทาง
ับ
บาย
ปลอดภัยนะ
พ่อเก่ง
พ่อเก่งไม่ต้องร้องไห้นะ
ครับ
<laughs>
เดินทางปลอดภัยครับ
ต้องเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
พ่อเก่ง
เมื่อไหร่จะจบแม่จะปิดคลิปแล้ว
ไม่ต้อง
จบยัง
บ๊ายบาย
ร้องพ่อเก่งนะ
บ๊ายบาย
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 พี่แรง
บ๊ายบายบ๊ายบายให้แม่ก่อนแม่จะปิดคลิปแล้ว
เอา
บ๊ายบายให้แม่ก่อน
แม่อ้อจะขึ้นรถแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บายบายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับแม่อ้อครับ
บอกแม่อ้อยังบอกแม่อ้อแล้วจะบิดแล้ว
บอกแม่อ้อยแล้ว
ถ้าจะพาขี่
เดี๋ยวแม่อ้อจะบิดแล้ว
เดินทางปลอดภัยครับ
บอกแม่ด้วยทีเนี้ย
เดินทางปลอดภัยครับ
แม่อ้อครับ
พ่อแดงไม่ต้องให้น้องให้นะ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับสุดหล่อ
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย